ของท่านเฉลิมชัย
ครับ
นิดหนึ่งนะครับครับก็กราบเรียนว่าความจริงพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับ เป็นปฐมบทของการกำหนดระยะเวลาในกระบวนการยุติธรรมเลยครับ เราเป็นกฎหมายฉบับแรกที่กำหนดระยะเวลาในเรื่องการไต่สวนไว้ในมาตรา 48 นะครับว่าให้ไต่สวนภายในระยะเวลา 2 ปี ขยายได้ไม่เกินอีก 1 ปี ไม่เกิน 3 ปีครับ แล้วก็อย่างไรก็ตามเนี่ยครับถ้ายังไม่สามารถดำเนินการแล้วเสร็จเนี่ย ก็สามารถดำเนินการได้ภายในอายุความนะครับแต่ว่าถ้าเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการปปช.หรือว่าท่านเลขาธิการเนี่ยจะต้องพิจารณาว่าเจ้าพนักงานของเราเนี่ยได้บกพร่องหรือเปล่ามี เขาได้หลีกเลี่ยงละเลยบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่ไต่สวนไหมจนทำให้ล่วงเลยระยะเวลานะครับเพราะฉะนั้นของเราเนี่ย ได้อยู่ในกฎหมายชัดเจนอยู่แล้วนะครับอยู่ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญมาตรา 48 เลยครับแล้วก็มาตรา 47 จะกำหนดเงื่อนไขว่า ให้กรรมการปปช.หรือเลขาธิการเนี่ยพิจารณาข้อบกพร่องในกรณีที่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถดำเนินการทันกรอบระยะเวลาครับแต่ก็ยังสามารถจะฟ้องคดีได้นะครับก็ปรากฏว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยก็พอเราดำเนินการล่วงระยะเวลาไปนะครับเราก็ ยื่นไปทางอัยการในการฟ้อง ไปเจอศาลบางศาลนะครับ ได้บอกยกฟ้องเราเพราะบอกว่าเราไม่ทำตามกฎหมายทั้งที่กฎหมายเขียนชัดว่าคณะกรรมการปปช.สามารถดำเนินการไต่สวนและนำคดีขึ้นฟ้องศาลภายในอายุความได้ครับแต่อย่างไรก็ตามศาลอุทธรณ์ก็ได้กลับคำวินิจฉัยเรื่องยกฟ้องของเรานะครับเพราะฉะนั้นเรามีการดำเนินการก่อนที่กฎหมายกำหนดระยะเวลาในกระบวนการยุติธรรมออกมาครับเพราะฉะนั้นเราทางปปช.ไม่มีปัญหาครับแล้วก็ที่กราบเรียนนะครับ ก็เป็นตัวชี้วัดที่ 8 ของเราครับในแผนแม่บทนะครับตัวชี้วัดที่เกี่ยวกับเรื่องการปราบปรามเนี่ยมีว่าต้องไม่ขยายเวลาในการไต่สวนก็ยอมรับว่าในตัวชี้วัดเนี่ยการขยายเวลาต้องไม่เกิน 20% นะครับแต่ปีที่ผ่านมาเนี่ย เกือบถึง 50% นะครับที่ขยายเวลาก็เนื่องจากเรื่องมันยังสะสมค้างเก่าครับก็อยู่ระหว่างกระบวนการ ทำเรื่องเก่าแล้วก็ทำเรื่องใหม่ในกรอบระยะเวลาครับที่ผมได้กราบเรียนว่า ในปี 67 เนี่ยจะมีความชัดเจน แล้วก็เป้าหมายก็คือตรวจสอบ 1 ปีแต่ตรวจสอบ 1 ปีเนี่ยนะครับไม่ได้อยู่ในกฎหมายนะครับแต่เราเห็นว่าถ้าตรวจสอบปกติเรื่องตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยเราจะรับไว้ไต่สวนเนี่ยประมาณ 20% เรื่องกล่าวหามาที่เราเนี่ยนะครับถ้าเรารับตรวจสอบเนี่ยก็จะมีมูลพอที่ตั้งไต่สวนประมาณ 20% แต่ถ้าเรื่องที่เราตั้งไต่สวนเนี่ยครับ เราจะชี้มูลประมาณ 80% ครับ ครับเพราะว่า กว่าเราจะกลั่นกรองจนกระทั่งมีมูลพอที่จะตั้งไต่สวนเนี่ยเราก็ค่อนข้างมั่นใจในพยานหลักฐานเราตั้งไต่สวนแจ้งข้อกล่าวหารับฟังคำชี้แจงชั่งน้ำหนักครับก็จะไต่สวนชี้มูลประมาณ 80% ครับ ก็เลยกราบเรียนว่ากฎหมายฉบับนี้ปปช.ดำเนินการและเป็นหน่วยงานแรกในกระบวนการยุติธรรมที่มีกรอบระยะเวลาครับครับขอบคุณครับ